เอาล่ะสวัสดีทุกท่านวันนี้เราอยู่กันในเกม Grow a Garden แน่นอน วันนี้เราก็มาทำการปลูกผักแล้วมันก็จะใกล้อัปเดตเกมแล้วในอีกประมาณ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วในระหว่างนี้ผมก็ทำการเข้ามารอในเกม และถ้าทุกท่านสงสัยว่าทำไมตังค์ผมมี 18,000 ล้านมันผมนั้นเอาตังค์มาจากไหน ผมบอกเลยว่าสูตรเคล็ดลับผมนั้นก็คือคุณจะต้องมี Moon Melon แล้วก็ให้มันติดสถานะ Celestial แล้วก็สถานะสายฟ้า ใช่แล้วแล้วผมก็เก็บทั้งหมดในสวนผมนั่นแหละเอาไปขาย แล้วก็ได้มาประมาณ 18,000 ล้าน ผมไม่รู้ว่ามันแพงเพราะอะไรแต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะตอนนี้ผมมีตังค์แล้ว และนี่ก็คือ Moon Melon ชุดต่อไปที่ผมนั้นจะเอามาขาย นี่แหละครับผมขายพวกนี้แหละ จริงๆมันตอนลูกแรกที่ผมขายล็อตแรกนะมันใหญ่กว่านี้ แต่เป็นว่าลูกล็อตประมาณนี้ก็ได้ดีเหมือนกัน และเหมือนว่าคนสร้างเกมก่อนใกล้จะอัปเดตแล้วเขาก็นึกคึกทำการเปิดดิสโก้ให้พวกเราหวังว่าดิสโก้พวกนี้จะมาติดที่ Moon Melon ผมเหมือนกันนะ และสิ่งต่อไปที่เกมนี้อัปเดตก็มาก็คือ เราสามารถมองสถานะของพืชเราได้ ตัวอย่างเช่นต้นอันนี้ ต้นองุ่นนี้ติดสถานะอะไรบ้าง มันก็สามารถบอกเราได้ ปกติที่เราชี้มันจะไม่ขึ้นมาแบบนี้ และการที่มันขึ้นมาแบบนี้มันจะทำให้เราเห็นว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าเรานั้นจะเก็บต้นอะไรอยู่ หรือต้นนั้นมีสถานะอะไรติดอยู่ เพื่อบางอาจจะไม่เก็บผิดต้น ตัวอย่างเช่นพริกอันนี้กำลังเปียกอยู่ และก็ส่วนพริกอันนี้กำลังแช่แข็งอยู่ และตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ 17 นาทีกำลังจะอัปเดตเกมแล้วก็คนสร้างเกมก็ทำอะไรของเขาเนี่ยกำลังการใช้อะไรวะ We are back up พวกเรา back up เสร็จแล้ว เขากำลังทำการใช้ Make in Heaven ทำการเปลี่ยนโลกของผมครับ และคุณดูสวนไผ่ผมสิโคตรสวยเลย มันเหมาะกับสถานการณ์นี้มากสุดไปเลย แต่เป็นว่าคุณดูครับเขาใช้อะไรของเขาเนะ่ะเขาบอกตามตรงเลยว่าโคตรสวยมากมันเข้ากับสวนผมสุดๆไปเลย ส่วนนี้ก็คือต้นไผ่ต้นหนึ่งและต้นไผ่ต้นหนึ่งนี้ก็ติดดิสโก้ อันนี้ก็ติด Moonlit ผมบอกเลยว่าต้นไผ่ที่ติดดิสโก้นั้นผมโคตรโชคดี คือไม่รู้ว่ามันติดยังไงมันมีโอกาสน้อยมากต้นไผ่ผมมีเป็นร้อย ดังนั้นเรามาชมแสงจาก Made in Heaven ที่เขากำลังสร้างดีกว่า เขาใช้รูปนี้ก็แล้วกัน แค่ไว้ บางทีอาจจะได้ทำเป็นปกคลิป หรือไม่ก็อาจจะเอารูปอื่นก็ได้ แต่เก็บไว้ก่อนก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันอ้าวลงมาอีกแล้ว หลังจากที่ผมยืนมอง Made in Heaven อยู่สักระยะหนึ่งนั้น อยู่ดีๆก็เกิดระเบิดแสงสีขึ้นมา แล้วเขาก็ให้บังคับผมเต้นเต้นท่าเลยเนี่ย ขอท่าดีๆเต้นหน่อยไม่ได้เลยไงมีการใส่หัวแล้วก็ World Record เหมือนก็จะภาพหมดแล้วเขาไม่รู้ผมแปลไม่ก็ออกอะไร แต่ว่าผมยืนเต้นอยู่ตรงต้นไผ่นี่แหละนี่ท่าเต้นโคตรเท่เลย แล้วก็เหมือนเช่นเดิมสายคอมาสักพักหนึ่งเขาก็หยุดทุกอย่างเลย ได้ประมาณกี่นาทีวะ ประมาณ10กว่านาทีครับเกมก็จะอัปเดตแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ทำงานรอเวลาไปสักแป๊บหนึ่งในระหว่างที่รอเวลาเราก็มาเช็คราคาของมะพร้าวของผมกันดีกว่า โดยมะพร้าววันนี้จะติดโกติดน้ำแข็งนะ ราคานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้าน ราคาก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่เรามาดูกล้วยนี้กล้วยนี้จะติดช็อกติด Celestial แล้วก็ติดโกแล้วก็เปียกเลยส่วนนี้ก็กล้วยเล็กนะ ติดโกติดอะไรเหมือนกันหมดเลย ส่วนนี้ก็ติดอะไรวะนี่แหละคือสิ่งที่ผมทำกันแล้วคือ Moon Melon แต่ตอนนี้เรามาเดินกล้วยกันดีกว่า กล้วยนี้เขาจะให้ราคาเท่าไหร่ โดยกล้วยนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ 220 ล้าน ผมบอกแล้ว ทำการซื้อไว้ ผมยังไม่อยากขายเพราะว่ากล้วยนี้ดูค่อนข้างสวย ไหนดูซิร้านค้าสต็อกมีอะไรเลยมาบ้าง เหมือนว่าจะยังไม่มี นี่ผมโคตรภูมิใจที่นำเสนอต้นไผ่นี้สวนผมนั้นปลูกแต่ไผ่ไอ้นั่นมันอะไรวะนั่นนะ มันว่าจะมีลำแสงอะไรไม่รู้นะครับ ยิงออกมาจากที่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไหนผมลองเดินเข้าไปใกล้ๆลำแสงนั้นดู เหมือนว่าพี่แกคนสร้างเกมเขานั้นจะหัวร้อนหรือเปล่า พี่แกไม่น่าจะหัวร้อน ดังนั้นผมทำการแคปภาพนี้ไว้ อาจจะใช้ภาพนี้เป็นปกคลิปก็ได้ใครจะไปรู้ เอาละแคปเสร็จแล้ว จากนั้นเรามาดูพี่แกยิงไปที่สวนผม เหมือนว่าสวนผมนั้นจะติดสถานะใหม่ด้วย จากไผ่สีเขียวผมนั้นจะกลายเป็นไผ่สีชมพู ไม่รู้จริงๆว่าไผ่นี้มันจะมีราคามากขึ้นเท่าไหร่ ก็ดูสิสีชมพูหมดเลย ทำยังไงดี จริงๆแล้วก็ไม่อยากออกมาจริงๆ มันว่าพี่แกจะสีเป็นสวนนั้น แต่สวนนั้นมันไม่มีใครเลยนะเว้ย ทำไมพี่แกไม่สีมาเอาพี่แกไปละ แต่เอาเป็นว่าเรามาดูราคาต้นไผ่ของเราดีกว่า ต้นไผ่นี้จะมีสถานะใหม่ที่ชื่อว่าพลาสมานะ เราจะมาดูราคาของเขากันว่าพลาสมานี้เขาจะให้ราคาเราเท่าไหร่ งั้นเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกัน มีเสเทียพลาสมานี้มีเกาดีมี เอาอันนี้ละ อันนี้จะมีติดเสเทียติดพลาสมาก็คือสถานะใหม่ที่พี่แกยิงลำแสงมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็ติด frozen เอาล่ะเรามาดูราคากันว่าราคามันจะเท่าไหร่กันนะครับ โดยราคานี้เนี่ยประมาณพี่ให้ผมเท่าไหร่ครับ ไหนซินี่สถานะใหม่เลยนะเว้ย พี่แกให้ผม 900,000หรือมันมีอะไรผิดพลาดไปวะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูต้นปกติกันดีกว่า ต้นปกตินั้นจะติดเซเทียลติดช็อคแล้วก็ติดน้ำแข็ง เรามาดูราคากันครับว่ามันจะเท่าไหร่ ไม้ไผ่ต้นนี้ราคาอยู่ที่ 820,000เหมือนว่าพลาสมานี้จะเพิ่มเพียงแค่ราคามาแค่นิดเดียวเท่านั้น